ใน เนี่ย LGBTQ แบบหนู ตอนแรกหนูกลัวการเป็นทหารมาก พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หนูอยากเป็นทหารมากเลยค่ะ และหนูสามารถที่จะไปเป็นแนวหน้าได้ไหมคะ
ในอนาคตจะใช้ AI แทนทหารไหมครับ จะได้ไม่ต้องทหารได้ไม่ต้องตายครับ
ถ้าท่านสามารถขอพรวิเศษได้หนึ่งข้อ ท่านอยากขอสิ่งใด
เห็นพี่กุ้งบอกว่าพี่กุ้งไม่ยุ่งเรื่องการเมืองใช่ไหมครับ ผมอยากจะเห็นถามความคิดเห็นของพี่กุ้งว่าทหารมายุ่งการเมืองเนี่ยพี่กุ้งรู้สึกยังไงบ้างเหรอครับ
คำถามมากมายจากเด็กและเยาวชนที่ถามคุณลุงแม่ทัพพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 สะท้อนมุมมองคนรุ่นใหม่ที่มีความสนใจต่อประเด็นความมั่นคงและบทบาทของทหารไทยมากขึ้นจากการติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมา น่าสนใจตรงที่เด็กๆมองความมั่นคงไม่ใช่แค่การสู้รบชายแดนแต่ยังเชื่อมโยงถึงการเมืองประเด็นสาธารณะทั้ง LGBTQ หรือเทคโนโลยี AI ซึ่งนอกกรอบความคิดแบบดั้งเดิมอย่างมากจนแม่ทัพภาคที่ 2 ออกปากชมหลายรอบว่าเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมนึกไม่ถึง และคำตอบของแม่ทัพภาคที่ 2 ก็ตรงประเด็นมีสาระกระชับแถมมีลีลาเฉพาะตัวหน้านิ่งแต่แฝงอารมณ์ขันโดนใจวัยรุ่นไปเต็มๆกลายเป็นไวรัลที่ถูกแชร์ต่อกันมากมาย
แต่ว่า ทางกายภาพ น้องจะต้องเป็นสุภาพบุรุษ น้องไปเสริมในส่วนอื่นหรือยัง ทหารไม่ยุ่งการเมืองเนี่ยมันจะเท่สง่างามมาก อยากให้ประเทศไทยสงบสุขเจริญรุ่งเรือง ไม่เดือดร้อนไม่มีอะไร
ท่ามกลางยุคที่เยาวชนตั้งคำถามเรื่องอัตลักษณ์ของชาติประเพณีเสรีภาพและบทบาทหน้าที่แม่ทัพภาคที่ 2 ใช้โอกาสที่ได้เดินสายบรรยายให้กับสถานศึกษาหลายแห่งเลือกหยิบยกเรื่องที่ผู้ใหญ่บางคนมักอ้างว่าห้ามแตะต้องมาอธิบายแบบเปิดกว้างให้เยาวชนเข้าใจคุณค่าความสำคัญแทนที่การบังคับให้เชื่อหรือทำโดยไม่รู้เหตุผล เช่นเรื่องการยืนแสดงความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีในโรงภาพยนตร์
โรงหนังเราลุกขึ้น เคารพเพลงสรรเสริญบารมีลุกขึ้นด้วยความภาคภูมิใจให้กับ บุรพมหากษัตริย์ ไทยทุกพระองค์ที่ท่านต่อสู้เพื่อให้ได้แผ่นดินนี้มา ลุกขึ้นโดยไม่ต้องอายใคร ท่านเหนื่อยท่านสละเลือด เนื้อและชีวิต เพื่อหาแผ่นดินให้ลูกหลานท่านอยู่คือพวกเรานี่แหละ
แม่ทัพภาคที่ 2 กระตุกให้คนรุ่นใหม่มองบทบาทความมั่นคงผ่านสายตาของตัวเองฝังกลบวาทกรรมผิดๆด้วยข้อเท็จจริงอย่างเช่นทหารมีไว้ทำไม
บางท่าน บอกว่า มีทหารไว้ทำไม ผมก็บอกเป็นคำถามที่น้อยใจมากนะ ก็นี่ไงครับ24ถึงวันที่28เนี่ย ฝึกมาทั้งชีวิต รับราชการมาจนจะ น้องๆบางคนบอกว่าผมรับราชการมาจนจะเกษียณแล้วเป็นจ่าแล้วเนี่ย เพิ่งได้รู้วันนี้แหละ
การเป็นคุณลุงแม่ทัพเดินสายพูดคุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่เปรียบเสมือนการล้างใจล้างอคติสานความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และยังปูพื้นที่ให้ทหารกับสังคมรุ่นใหม่ได้เปิดบทสนทนากันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นก็เพราะทุกคนคือลูกหลานคนไทย
ในห่วงเวลาประเทศชาติเป็นอย่างนี้ นับจากวันนี้เป็นต้นไป อยากให้พวกเราคนไทยทุกคน ทุกสาขาอาชีพทุกอายุ กลับมาดูผืนธงชาติไทย อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยดูให้ดีดูให้ดี และก็จำให้ดีว่า สิ่งเหล่านี้ จะต้องอยู่กับแผ่นดินไทยนี้ชั่วลูกชั่วหลาน เราต้องช่วยกันรักษา สีธงชาตินี้ให้ครบ
ความนิยมในแม่ทัพภาคที่ 2 สะท้อนจากประชาชนทุกเพศทุกวัยที่ให้การต้อนรับพร้อมจะมอบสิ่งดีๆแสดงความกตัญญูต่อทหารกล้าบางคนวาดภาพเพื่อมอบเป็นของขวัญในวันเกษียณ ความทรงพลังของโซเชียลมีเดียยังตอกย้ำว่าสังคมไทยต้องการผู้นำที่จริงใจเข้าถึงได้รักชาติอย่างแท้จริงและพร้อมจะยกย่องให้เป็นฮีโร่
พี่ๆครับ ผมขอขอบคุณ คุณลุงแม่ทัพภาคที่2ที่รักษาแผ่นดินเราตรงนั้นไว้ครับ แล้วเป็นตัวอย่างของลูกๆหลานๆให้เป็นคนดีในสังคมครับ
ปรากฏการณ์ของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 จึงไม่ใช่แค่บทบาทของแม่ทัพค่ะแต่เป็นบทบาทของผู้นำแห่งสังคมไทยที่เลือกจะฟังพร้อมจะคุยสื่อสารกับสังคมอย่างตรงไปตรงมาเปิดประตูให้ความมั่นคงได้เดินเข้าไปหาโลกของคนรุ่นใหม่ซึ่งก็เชื่อนะคะว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆตรงนี้จะนำไปสู่ความร่วมมืออันยิ่งใหญ่เพื่อการสร้างความมั่นคงของชาติอย่างยั่งยืนสืบไปตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมเพื่อการธำรงไว้ซึ่งชาติไทยอย่างแท้จริงธนัญญา พิพิธวณิชการรายงานค่ะ